มีการแสดงหลักฐานแล้วนะว่าไอ้ข้าวเนี้ยนะมีการรายงานแล้วนะฮะจากอคส.ในการตรวจรับอีข้าวสองกองเนี่ยที่อ้างว่าอยู่ที่สุรินทร์และอ้างว่าเป็นข้าวข้ามทศวรรษ10 ปีเนี่ยรายงานมาตั้งแต่ปี 66 ว่าไอ้ข้าวสองกองเนี้ยมันตรวจสอบไม่ได้เพราะเขาต้องตรวจสอบทางบัญชีตรวจสอบไม่ได้เพราะอะไรตรวจสอบไม่ได้เพราะมันเป็นข้าวเน่าข้าวเละข้าวล้มข้าวล้มกองคือทลายมาอย่างที่เห็นในภาพอ่ะเอาอันกำแพงเพชรก็ได้อันที่ข้าวทลายมันน่ะเขาไปตรวจแล้วมันเป็นอย่างนั้นมันนับเม็ดไม่นับกระสอบไม่ได้ มันไม่ได้ตั้งโดเดเป็นข้าวอัปรีแบบนี้ไอ้นี่ข้าวผีหลอกนะเอาอันที่เป็นข้าวกระจายลงบนพื้นอ่ะที่เป็นรูปอ่ะนะอันนี้มันหลอกเนี่ยก็บอกแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยมันตั้งโดเดเงี้ยไม่ใช่นะอันนี้มันเท็จพอเท็จปั๊บถูกจับได้ใช่ไหมไอ้อ้วนไร้ยามันบอกว่าโอ้ยเนี่ย ก็ไม่ได้บอกว่าเนี่ย เป็นสาระอะไรก็แค่อยากจะเอาข้าวมาขายเนี่ยโอ้ยมีอย่างอื่นทำเยอะแยะอย่าพูดเรื่องนี้เลย move on move on move on เนี่ย ไม่มีนะ มีอย่างไอ้ข้าวทลายเนี่ยอันนี้มันปลอมข้าวเนี่ยมันตั้งไม่ได้มันต้องทลายถล่มลงมาอย่างที่บอกเพราะว่า10 ปีเนี่ยนะให้รมควันรม ไวยากล้าไงเนี่ยนะไอ้ตัวมอดเนี่ยมันเข้าไป พอเข้าไปปั๊บมันก็กินเม็ดข้าวกินเม็ดข้าวเสร็จไอ้เม็ดข้าวมันก็ยุ่ยเป็นผงนะพอยุ่ยเป็นผงปั๊บมันก็ซุดแต่ละถุงมันก็ยุบยุบแล้วน้ำหนักมันก็ทับเนี่ยมันก็ถล่มเป็นอย่างนี้ถล่มอย่างนี้นี่ข้าวเน่า10 ปีมันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นทางอคส.เขาก็แจ้งมาว่าเขาไปดูแล้วอีก2กองเนี่ย มันตรวจนับไม่ได้เพราะมันเป็นข้าวล้มกองแบบนี้แบบนี้แบบนี้พอถูกจับได้ไอ้พวกไออวยดาววัวดาวควายเนี่ยมันก็มาด่าอยู่เนี่ย ไอ้สลิมคังคกเองวันๆนี่ก็ข้าวเน่าข้าวอ้าว ก็มึงพูดเองอ่ะอยู่ดีมึงไปขุด โกดังมาจากสุรินทร์น่ะ ไอ้อ้วนมันขุดมาเองพอเขาจับได้มันบอกวันนี้โอ้ย move on เนี่ยก็จะแค่ข้าวมาขายนั่นเองเนี่ยโอ้ไม่ได้เกี่ยวเลยเนี่ยไร้สาระมีงานทำเยอะแยะก็ใช่ไงงานมึงไม่ทำไง มึงจะนำไอ้นางปูผัดผงยิ่งลักษณ์กลับบ้านอย่างเดียวเลยเหรอ จะมาอ้างว่าเนี่ยข้าวไม่ได้เน่าข้าวถูกขังไว้รัฐบาลทหารรัฐบาลเผด็จการรัฐบาลประยุทธ์ขังข้าวไว้เน่าข้าวไม่เน่าข้าวกินได้และข้าวขายได้ไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินโอ้อ้าปากก็เห็นลิ้นขี้ข้าแล้วไม่ใช่ลิ้นไก่อ้าปากเห็นลิ้นขี้ข้าสองแฉกแล้ว นะเพราะฉะนั้นนี่วันนี้มีเต็มเลยวันนี้มาเพิ่มพวก AI ทั้งหลายนี่เนี่ยข้าวเน่าเนี่ยนะเศร้าใจมากจริงๆเนี่ย ข่าวพวกนี้มันยิ่งเป็นอาหารนะแต่มันต้องพูดกันเป็นความจริงมันเป็นอาหารของคู่ต่อสู้ที่ขายข้าวเช่นเดียวกับประเทศเราคือเช่นเวียดนามฟิลิปปินส์ซึ่งว่าเขาไม่ได้เพราะไส้ศึกของเราไอ้พวกเสนาบดีข้าวเน่าเนี่ย มันก็เพื่อจะพาไอ้นายหญิงของมันน่ะนางปูผัดผงยิ่งลักษณ์กลับบ้านเนี่ยก็ต้องฟอกข่าวข้าวเน่าโดยไม่สนใจว่าเฮ้ยคนมันก็ไปพูดล่ำลือกันต่อว่าเฮ้ยข้าวจะส่งไปเมืองนอกเว้ยไอ้ข้าว10 ปีเนี่ยนะซึ่งมันไม่มีจริงเนี่ยมันจะส่งไปแต่ข้าว3 ปี5 ปีมันก็มีพิษแล้วเขาไม่กินพอไม่กินปั๊บตอนนี้ข้าวไทยซึ่งอยู่บน shelf ในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะพลิกดูว่าถ้ามีคำว่า made in Thailand เขาไม่ซื้ออันนี้จริงๆถามที่คนอยู่ต่างประเทศบอกมาเลยไม่ซื้อคือคนไทยก็ไม่ซื้อด้วยเพราะไม่รู้ว่าเฮ้ยตกลงมันเอาข้าวไอ้ ลมไวอากร้าลมยาเมทิลโบรไมด์สารพัดรวมทั้งมีสารอะฟลาท็อกซินกินเข้าไปแล้วเป็นอย่างงี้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 เนี่ยเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเนี่ยนะในภูมิธรรมเวชยชัยอ้วนไร้ยางมันจะบอกเลยเนี่ยอย่าเอาจินตนาการมาชี้นำความจริงกับเขาตรวจสอบแล้วไงไปถามอาจารย์ออสดิ พอถึงตอนนี้ไม่เอาแล้วไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ผมไปทำอย่างอื่นแล้วผมไปทำอย่างอื่นแล้ว เองทำหน้าที่เองสิมะนาวแพงถั่วฝักยาวแพงอ่ะเนี่ย ตอนนี้ถั่วฝักยาว4ฝัก4เส้นเนี่ย10 บาทแล้วรู้ยัง นะจนเขาออกมาเป็นเนี่ยถุงข้าวสารพัดข้าวหอมมะลิตาดอกสีทองตาดอกสีเงินทั้งหลายเนี่ยรวมกระทั่งถึงข่าวที่บอกว่าเนี่ยตอนนี้ ไม่ต้องกลัวหรอกคนไทยเดี๋ยวส่งไปแอฟริกาตกลงแอฟริกาเขาก็ไม่กินนะเวียดนามมันก็อะไรกันหนำวะเนี่ยโอ้โห ปีนี้ระวังข้าวไทยนะว่าอย่าซื้อข้าวไทยฟิลิปปินส์ก็บอกว่าอย่าซื้อข้าวไทยนะอินโดบอกอย่าซื้อข้าวไทยนะเพราะว่าอะไรข้าวไทยเนี่ยได้ข่าวว่าเอาข้าวลมยาเนี่ยมีคุณภาพเนี่ยนะเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองเพราะว่าจากแลบเบื้องต้นเนี่ยก็บอกแล้วมีสารโน่นสารนี่สารนู่นสารนั่นมีเชื้อรามีอะฟลาท็อกซินมีการตกค้างของสารฆ่าแมลงฆ่าเชื้อราซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่อ้างว่า10 ปีแล้วจะตั้งเดย์อย่างนั้นมันต้องทลายลงมาเนี่ยเอาแค่เบื้องต้นเนี่ยนะเขาบอกเป็นห่วงมากเลยคนที่ไปทดลองกินข้าวในวันแรกเนี่ยนะแต่อย่างที่บอกนะ กินหนเดียวเนี่ยก็ตับอาจจะพังไปแค่10 ส่วนนะมันต้องกินทุกวันนะก็เก่งทุกวันสินะนางแบกอะนางแบกอะนะนางแบกอะนางกระบือแบกอยู่ ที่แหกปากบอกเนี่ยโอ้ยก็เห็นกินกันได้นี่ไม่เห็นตายเองกินยังนะนางควายแบกอ่ะ นะถ้าว่างมากอมเหรียญบาทไว้นะเอาน้ำเผาล้างหน้าหรือถ้าว่างนะไปทอดกะหรี่ปั๊บขายสำเพ็งเลยป่ะนะเป็นประโยชน์กว่าเนี่ย10 ปีไม่เน่าหอมชื่นใจ นะก็โกหกเข้าไปพอจับได้อ๋อไอ้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นหรอกก็แค่อยากจะบอกว่าข้าวออกมาขายได้ตอนนี้ move on move on move on ไปที่อื่นแล้วกันจนคนมาประชดประชันว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าหุงข้าวนะให้ไปซาวข้าวในเครื่องซักผ้าปั่นมัน15รอบปั่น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 เนี่ย ยิ่งมีข่าวเงี้ยมันยิ่งทำให้เกียรติภูมิของข้าวเสียหายนะตอนนี้ไม่รู้จะเสียหายไปอีกกี่ปีกว่าจะกู้คืนได้เนี่ยกลับถอยไปตอนเมื่อ8ปี10ปีที่แล้วที่คสช.เข้ามาแล้วต้องมานั่งแก้ไขเรื่องข้าวเน่าเนี่ย อุตส่าห์กู้ภาพขึ้นมาจนกระทั่งข้าวไทยขายอันดับหนึ่งคุณภาพอันดับหนึ่งตอนนี้เสียหายไปแล้วใครรับผิดชอบฮะ เศรษฐาทวีสินรับผิดชอบไหมภูมิธรรมรับผิดชอบไหม